สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมงคลโชค แปดเก้า ครับ มื้อนี้ก็ได้เดินทางมาหาปู่นาคแล้วครับ เพิ่นว่าเพิ่นก็อยากสร้างลานธรรมเป็นของตัวเองครับท่านผู้ชมครับ เพิ่นก็มีอยู่ที่แห่งหนึ่งครับ อยู่แถวอำเภอหนองหานนะครับ ก็มีสานุศิษย์หลายๆคนครับ ไปซอยกันนะครับ ในการสร้างลานธรรมแห่งนี้ครับท่านผู้ชมครับ ปู่นาคเพิ่นก็พลาดไปครับงวดเมื่อกี้นะครับท่านผู้ชม ก็เพิ่นสิว่าจังไดต่อไปขอให้ท่านผู้ชมได้ติดตามต่อไปนะครับ
อ่าประกาศขั้นแรกประกาศงานเจ้าของก่อน งานวางศิลาฤกษ์ในการทำลานธรรมของปู่นาค ให้ลูกศิษย์ลูกหาสุคนมาซอย บอกพี่บอกน้องมายกเสาเอกเสาโทซอยปู ผู้นั้นสิมีพิธีบวงสรวงอย่างนี้พร้อมให้ ให้เป็นนาคีนาคาลูกหลานพญานาคให้แต่งตัวมาลำ ที่มีซองให้เราพุละร้อยบาท ห้าสิบบาทก็แล้วแต่ปู อ่า แล้วแต่ปู <laughs> เชิญลูกเออศิษย์ลูกหามาสู่ผู้สู่คนคือวันที่ยี่สิบสามนะลูกนะ
ยี่สิบสามนะคะ
อ่ายี่สิบสามยี่สิบสามเดือนนี้แหละยี่สิบสามพอยี่สิบสี่ยี่สิบห้าที่เป็นเขาเขาพรรษา ผู้เสียย่าทีเดียวเลย อ่าเพราะฉะนั้นแล้วนี่คือประกาศขั้นแรก อันที่สองคือวันที่เจ็ด วันที่เจ็ดเดือนนี้ ปู่จะเดินทางไปที่บ้านกุดฤาษีอำเภอบ้านใหม่จังหวัดบุรีรัมย์
ค่ะ
อ่าไปทำพิธีบวงสรวง เด้อญาติที่ทำทั้งหลาย หรือว่า ศิษยานุศิษย์อีพอยแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายอยากจะไปร่วมพิธี กับปู่นาคเพื่อเป็นสิริมงคล นะก็ให้เดินทางไปพ่ออ่าปู่นาคได้ที่ บ้านกุดฤาษีอำเภอบ้านใหม่จังหวัดบุรีรัมย์
โอ้ยของผมวันเหลียวอยู่
อ่าเพราะฉะนั้นแล้วให้ให้ไปพ่อกันเยอะพ้น หลังจากเสร็จจากหันแล้วไปวันนั้นกอาจสิมีตัวดี <laughs> วันที่เจ็ดนี่อาจสิได้ตัวดีน้ำ อ่าเพราะว่าปู่ก็บ่เคยไปตั้งคุณจักเทื่ออันนี้ศรัทธาญาติโยมเพิ่นถูกหวยรวย นะเพิ่นถูกหวยด้วยเพิ่นก็เลยอยากมนต์ปู่นาคไป
อืมค่ะ
ก็ขีนบ่ได้ ขีนบ่ได้ก็ต้องได้ไปเพราะในเมื่อคนศรัทธาเขาแล้ว
ค่ะ
นะเอาแค่ค่าน้ำมันรถน้ำมันลาอ่า อ่าเพราะฉะนั้นแล้วให้ลูกให้เต้าสู้ผู้สุคนใครอยากจะไปร่วมพิธีกับปู่หรือใครอยากจะเป็นเจ้าภาพ หัวหมูบายสีเครื่องต่างๆก็ให้ติดต่อได้ที่บ้านกุดฤาษีเด้อ ไปหาท่านพระครูอยู่ที่บ้านกุดฤาษีอำเภอบ้านใหม่จังหวัดบุรีรัมย์ นะเสร็จจากการนี้สีไดแลนด์กลับมาวันที่เก้าอยู่บ้านหลวงนะเพื่อนเนาะ
ค่ะ
อ่าเพราะว่าปู่ก็จะพยายามเฮ็ดช่วงบวงสรวงเดือนนี้ให้มันเสร็จเพราะว่าจะได้มาเตรียมงานตัวเองวันที่สิบห้าก็ไปเจอกันที่วัดป่าพระอาจารย์ดาว อ่าวันอาจารย์ดาววันนั้นน่ะปู่บอกแล้วว่า ปู่จะปล่อยตัวเด็ดครั้งเดียว นะอยู่ในใจแล้ว นะเมื่อคืนนี่พอมาหาแล้ว
ค่ะ
บรรดาเอาคือหมาเนี่ย
สาธุ
กูให้มึงแล้วมึงยังคือบ่เอา กูอุตส่าห์บอกมึงเลยแรกว่าเอาเค้กไปยี่สิบเก้าก้อน นั่งสลือเลยเมื่อคืนนี้ ว่าไปยังดี ที่ตนเจ้าของ
ค่ะ
อ่าที่ตนเจ้าของก็เลยบ่ปากเลยบ่บอกเออแสดงว่าผิดแล้วเมื่อคืนนี้ก็บอกกูให้มึงแล้ว วันนี้เพิ่นก็ให้มาแล้วแต่ว่าบ่ปากเสียเก็บไว้วันที่สิบห้าครั้งเดียว อ่าแต่ว่าวันที่เจ็ดนี่อาจสีมี อ่าอาจสีมีให้พี่น้องชาวบุรีรัมย์อยู่แถบนั้น นะเพราะว่าบอกลูกศิษย์ลูกหาว่าตัวเด็ดเสียปล่อยไว้ ไม่วันที่เจ็ดกับวันที่เก้า แต่วันที่สิบห้านี่ก็จะปล่อยตัวเด็ด นะเมื่อคืนได้มาแล้วทั้งสามตัวทั้งสองตัวแต่ว่าผู้ที่ฟังไปแต่ว่าตัวได้เลยคือวันที่สิบห้า นะบอกพี่บอกน้องงวดนี้กันกล่องอีหลีนี่ ยำแหลกแตกที่อีหลี เมื่อคืนนี่ได้นั่งไห้ไม่ได้ว่าธรรมดาที่พ่อบรรดาเอาขึ้นมาเนี่ย ปู่สามารถบอกเมื่อเธอที่แรกแล้วว่าเอาเค้กยี่สิบเก้าก้อนใครไปสัมภาษณ์ปู่จะเห็นอยู่ ครับผมอ่าแมน
ค่ะแม่นค่ะปู่ค่ะ
เก้าก่อนค่ะ
ปู่กับบุคืนว่าเพิ่นสิมาให้ต่องวดจังสั้น
ค่ะ
ความคิดของเขาโอ้ยกูมันมันสิได้ยี่สิบเก้าก้อน นะเมื่อคืนนี่ถือกดาเนี่ยเมื่อยกับข้านของพระเมื่อคืนพอมันเป็นวันพระ ได้ไปนั่งสวดเจ้าสวดเพิ่นก็เบิ่มเบิ่มเบิ่มมามันก็ด่าเอาให้ขึ้นมาเนี่ยกูเอามึงแล้วมึงไปยังคือบ่เอา เพิ่นก็ว่าไปของเพิ่นยังเพิ่นแล้วตามภาษาก็เออน้อมรับยอมรับผิดตัวอย่างอยู่แนวเด้อพอเอ้ยเพราะว่าลูกมันปึกหนาปัญญาอ่อน อ่าก็เลยวางสิงวดนี้กูให้มึงแล้วมึงก็จะไปแหบบอกผู้ใดอีก งวดมือมึงจะคอยบอกจะคอยว่า ก็ได้เงือบเงือบไปตัว เฮ็ดจังไหนบัดนี้เอ้าเพราะฉะนั้นแล้ววันที่เจ็ดเด้อ ที่เจ็ดไปพ้อกันอยู่ที่บ้านกุดฤาษี อำเภอบ้านใหม่จังหวัดบุรีรัมย์นะวันที่เจ็ด ปู่จะเริ่มทำพิธีบวงสรวงตอนเช้าประมาณสี่โมงเช้าเพราะว่าค่ำปู่ก็ต้องเฝ้ากลับเพราะไปอย่างที่ยังมีงานมารอทั้งหน้าทั้งงานก่อสร้างร้านอาสวนธรรมปูงานสร้างสวนธรรมปูอ่ายังสีอีกหลายหมองอยู่บัดนี้ทั้งชลบุรีก็ติดต่อมาแต่ว่ามันใกล้กันพอพอรับพอท่าน นะชลบุรีอาจจะเป็นหลังวันที่สิบหกไป นะ อาจจะอาจจะเป็นหลังวันที่สิบหกไปเพราะฉะนั้นแล้วก็ให้ลูกให้เต้า
เขียวแล้วนะ
ใครอยากจะไปร่วมพิธีกับปู่เด้อวันที่เจ็ดอยู่บ้านกุดฤาษีอำเภอบ้านใหม่จังหวัดบุรีรัมย์ จะคอยไปพ้อกันอายุผู้ยุพุ่นช่วงนี้ปู่กำลังลงห้องน้ำห้องท่าให้เขาเดินไฟมาให้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มาให้อยู่กาวาเสเลงให้ท่านคืองานใหญ่ของปู่แล้วคือวันที่ยี่สิบสาม บอกพี่น้องป้องไปสุผู้สุคนไปเห็นให้มาห่วมหั่นถ้ำปู่นาค อายุขันมาทั้งพี่อ่ามาบ้านม่วงเด้อก่อนสิเขาน้องหานบ้านม่วงปั๊มอ่าปั๊มเจ็ดคือปั๊มยังปั๊มนี่เนี่ย
ปั๊มตาดาว
อ่าปั๊มตราดาวให้เลี้ยวซ้ายเข้ามาละถามหาว่าสวนพ่อสิทธิ์ปะ อ่าสวนพ่อสิทธิ์อยู่ไหนมันสิอยู่หลังวัดดงยาง อาจจะอยู่เนี่ยอ่าแล้ววัดวัดวัดป่าดงยางเนี่ยขึ้นมาเสียนล้านท่าแม่กองกวางอยู่นี่หรอกให้มาห่วมน้ำกันเมื่อนั้นมายกเสาเอกเสาโทซอยปูแน่ปูก็จะทำพิธีบวงสรวงอยู่นี่ก็จะให้ลูกให้เต้าล้ำถวายให้เพิ่นอยู่นี่นะเพราะเป็นพิธีหลังจากหันละปูก็จะได้เร่งการสร้างเพราะว่าปูวางแผนในวันแล้วว่าเสี่ยวพ่อเพิ่นยืนไว้ใส เสี่ยวปูศรีสุโธยาศรีปทุมมาไว้ใสเพราะว่าปูบอกว่าให้มึงทำลานทำไว้ทางหลังของมึงทางหน้าเอากูยืนไว้ นอกจากหันมึงสิหาไผมาอยู่ก็แล้วแต่ก็สิเฮ็ดหันเพราะว่าจะต้องสักการะบูชาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก่อนก่อนจะเข้า พอต่อไปลานถ้ำทั้งหน้านี่ที่ลูกเห็นทั้งนี้นี่ มันจะเป็นสถานที่ล่ำบวงสรวงของลูกของเต่าบัดผู้ใดมาก็สิมาล่ำบวงสรวงผู้ใดมาจะมาเฮ็ดอยู่นี่บัดอ่าพ่อเสียพ่อไม่กีดกั้นใครจะเข้ามาสักการะได้ขอให้มาและก็นำแต่สิ่งดีๆมาให้แต่พ่อไม่ได้กีดกันใครใครจะเข้ามาถ่ายทำใครจะมาทำอะไรก็ได้แต่ขอให้เข้ามาในสิ่งที่ดีๆบ่แม่นว่าเขาไปวัดใดละห้างวัดนั้นบ่แม่น อ่าเขาไปวัดใดละเพวัดนั้นเขาไม่เรื่องมีความอันนั้นพอบ่ให้มานะอ่าพ่อบอกทุกๆช่องทุกสำนักพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาสักการะบูชาได้เพราะปู่เป็นคนอยู่ในศีลกินในธรรมนะบ่แม่นอยู่ในศีลกินในศีล อ่าให้หูจักไว้พอคนเฮานั้นมันต้องหูจักกินหูจักทานหูจักว่าสถานที่แห่งนี้มันสมควรที่จะเฮ็ดหยังสถานที่แห่งนี้มันสมควรที่เฮ็ดหยังอ่าเพราะฉะนั้นแล้วให้ลูกให้หลานไปบอกต่อๆกันไปว่าอีพอสิเฮ็ดวันที่ยี่สิบสามเด้อ ให้มาซอยยกเสาเอกเสาโทซอยกัน บ่มีหยังมาซอยแห้งพอดันขึ้นพ่อก็ดีใจดอกให้มาสวดชยันโตโพธิยาโมเลสกันมื้อนั้นก็อ่าใหญ่พ่อแม่ครูบาอาจารย์มาหลายคนว่าไผสิมาแน่อาสิมุนเพิ่นมายกเสาเอกเสาโทโทโท เบิ่งดูพุ่นน่ะบ้านเมืองเขาไปฮอดดาวอังคารล่ะ <laughs> หาก็ย่างเอากันมาเจตู้คนรวย โอ้ยแต่พอมันบ่ไปหน้ามาหลังดอก มันข้าวห่วงแต่ตาเสาเอกเสาโทอยู่น่ะ โอ
อัน้
ย
วันที่ยี่สิบสามนี่เริ่มจากโมงปู
สี่โมงเช้า
สี่โมงเช้านะครับนะ
อ่าสี่โมงเช้าสี่เริ่มยกเสาเอกเสาโทขึ้นแล้วล่ะก็ใช้ลูกให้หลานนะล่ำ
ครับ
อ่าล่ำบวงสรวงให้อ่าเฮ็ดให้ดีตามพ่อเป็นพิธีสมมาพระควรนั่นล่ะ อ่าเฮ็ดสมมาพระควรเพราะว่าเป็นอย่างที่ อย่ามันแดด <laughs> อย่ามันแดดแต่ที่เฮ็ดยามมื้อแลงก็อย่ามันค่ำ
<laughs>
เอาสมมาพระควรเอาพอดพอดีเบิ่งก่อนว่าเพราะว่าอยู่นี่มันบ่มีห่มเด้
ครับ
อยู่นี่มันบ่มีห่มฟังเบิ่งว่าอาจจะยกตอนเช้า หรืออาจจะลำตอนเย็นก็ได้
ครับ
อ่าเพราะว่าฟังเบิ่งก่อน
ครับ
อ่าเพราะบ่นั้นมันยี่สิบสามว่าก็บ่เคยขอเพิ่นจักเทื่ออยู่นี่เนาะ
ครับ
หาวันที่สามหาปู่ขอเพิ่นได้
ครับ
ขอสร้างนี่แหละ
ครับ
ขอภูมิเจ้าที่หมู่นี่แหละพอนั่งเบิ่งเพิ่นอยู่เพิ่นก็อยู่ทั้งมุมพุ่น
ครับ
เพิ่นอยู่ทั้งมุมพุ่นเพิ่นบ่ได้อยู่นำเฮาเด้
อืม
ภูมิทางเนี่ยเพิ่นสิอยู่พุ่นอยู่ฝากโศกไว้ทั้งพุ่น
ครับ
อ่าปู่ก็บ่ได้ถามเพิ่นจักเทื่อก็มีแต่มาสูนมาต้องกันมีถามถามพอเอ้ยอยู่ไสแถวใดแถวใดก็มีแต่ถามเพิ่นไปซื้อ อ่าเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นอยู่ทางพุ่
ครับ
นฝากหวยฝากคลองลงไปพุ่นปู่ก็บ่รู้จักบ่ได้ดอกปู่ก็บ่เคยไปจักเทื่อ นะนั่นน่ะก็เลยบอกให้พี่น้องป้องไปหูจักสุผู้สุคนเด้ออันนี้คือคร่าวๆนะวันที่เจ็ดใครจะใครจะตามปู่ไปก็ ไปได้ปู่รถตู้ปู่ไปนะ อ่าผู้เอารถตู้ผู้ไปนะหรือใครไม่สะดวกก็เอารถตัวเองไปกันแล้วแต่
ก็แล้วแต่ ตั้งแต่หูอยู่ไปไสปู
ฮะ
ไปไส
แต่แต่สั่นแล้วมันบ้านรุ่นมูน่ะ บ้านเขาไปฮอดดาวอังคารแล้วเจ้าของยังยางค่อยๆอยู่ ไปบ้านกุดฤาษีตำบลอำเภอบ้านใหม่จังหวัดบุรีรัมย์ไปทำพิธีบวงสรวง
วันที่เจ็ดสิฮอดนี่บ่
อ่าที่เจ็ดที่ฮอดนี่ละสองสามมื้อเดียวละ ที่เดินทางวันที่หก ที่เดินทางวันที่หกยังมือแรง คอยขี่แล่นเต้นแล่นเต้นไปตัวมือไม่หัดขับนะ
ล้อหมุนจักล้อหมุนจักโมง
ไป ล้อหมุนประมาณสี่โมงเย็น
สี่โมงแรง
เราต้องเอารถไปจอดไว้บ้านปู่เลยครับเนาะ
อ่า
พ่อไปนอนพ่อย่ำเสา
เอารถไป พรพารวยเอารถไปจอดไว้บ้านปู่เด้อค่ะเด้อ
วันที่เจ็ดย่ำเสาสี่โมงเสาเด้อเรื่อง พอพอมาท่านได้ถามอยู่ว่า เขาเจ้ามีนางรำไปได้ถามอยู่แต่สิถามให้ ขันมามีนางรำกับตีทุ่มเฮานี่ละ
เอา คันบ่มีก็
พ่อได้ค่ากระต้มขนมมาอีละ
ฝากอีเฒ่าๆนำแน่เด้อปู่
เนี่ยที่ตาเท่าก็ไปเฮ็ดเอารอดพามัดหัวละเตินเลื่อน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  <laughs> อ่ะเอาตามนั่นเด้อ
ค่ะ
เดี๋ยวพอสิประกาศที่นะว่าเดี๋ยวสิบอกลูกบอกหลานนะว่าเออข้าเพิ่นให้รับเฮากะ เอาสุดเพชรสุดฟ้าให้ไปนำ
ค่ะ
เอาไปสวมบุญนะลูกเนาะเอาตามนั้นเอาฝากกันที่ทุกคนทุกคน
สำหรับตัวเลขครั้งนี้นะครับ ปู่นาคก็จะเปิดลานถ้ำ วันที่ยี่สิบสามครับ แล้วก็จะเดินทางวันที่หกครับ เราวันที่เจ็ด เราก็วันที่เก้า ก็จะเป็นพิธีบวงสรวงครับขอให้ท่านจับจุดตัวนี้นะครับ